นี่ค่ะทุกคนนี่ก็คือสภาพของ โรงปลูกผักของยานีตอนนี้นะคะ ผักก็ เริ่มจะเน่าตาย ก็ไม่ได้จะเริ่มแล้วค่ะเน่าตายไปแล้วนะคะ ดูค่ะผักบุ้ง เขาก็จะ เน่านะคะ เพราะว่าอากาศหนาวแล้ว มะเขือก็ยังโอเคค่ะ ก็ยังมี นี่ลูกออกแต่ยานีคิดว่าเขาก็คงจะ ไม่โตแล้วนะคะ แล้วก็ มันมีเพลี้ยด้วยค่ะทุกคน ยานีต้องกำจัดออกให้หมดนะคะ แล้วก็ดูค่ะ นี่แมงลัก <laughs> ยานีเอากะเพราออกไปหมดแล้วนะคะ ด้านหลังกะเพราแล้วก็ เอาโหระพาออกด้วยค่ะ อันนี้ผักบุ้งในกล่องโฟม ผักบุ้งในกล่องโฟมนี่ เห็นได้เลยค่ะว่าสภาพของเขายังโอเคนะคะ การปลูกผักบุ้งในกล่องโฟมกับกระถางธรรมดาเนี่ยในกล่องโฟมจะทนหนาวได้ดีกว่านะคะ ทุกคนดูค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น คะน้านะคะ ต้นกล้าคะน้าที่ยานีเพาะเอาไว้ ก็วันนี้ยานีจะมาเคลียร์ greenhouse นะคะ มาเคลียร์โรงปลูกผักแล้วก็ ยานีก็จะ เอาต้นกล้าคะน้าเนี่ยแยกออกปลูกนะคะ ก็งามๆเลยค่ะ นี่ค่ะ Hello darling. You come to help mommy. Be careful. Hmm? Oh, <laughs> are you come to help mommy? Hi. Hi. What now? Hmm? Go on, go play with your toy. You are very dirty now. See, make mommy dirty. Hey, go get your toy. Go. Good boy. Clever boy. <laughs> ป่วนตลอดเลยค่ะ อยากให้แม่ไปเล่นด้วยค่ะทุกคน แต่แม่ต้องทำงาน <laughs> แม่ต้องทำสวนนะคะ วันนี้อากาศหนาวมากค่ะทุกคน อากาศอยู่ที่ประมาณ 7-8 องศาเองนะคะ มีแดดออกนะคะ เช้านี้แต่เขาบอกว่า บ่ายนี้ฝนจะตก ยานีก็เลย ต้องรีบมา ทำให้เสร็จนะคะ เช้านี้ ยานีก็คิดว่าจะเอาพวก ผักบุ้งออกก่อนนะคะวันนี้ แล้วก็มะเขือเนี่ย เดี๋ยวยานีจะรอดูอีกทีนึงค่ะว่า อีกอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย เขาน่าจะ อยู่รอดได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอีกอาทิตย์สองอาทิตย์เขาเริ่มจะแบบว่า เหี่ยวตายนะคะ เน่าตายยานีก็จะรื้อออกค่ะ ก็วันนี้จะ เอาพวกผักบุ้งออกแล้วก็เอาคะน้ามาปลูกใน กระถางผักบุ้งนะคะ ในกล่องโฟมอะค่ะ Frank, go get the tools for mommy, please. Thank you very much. Clever boy. Clever boy. Thank you, baby. Yeah. Let mommy use it, okay? Thank you very much. You clever boy, aren't you? Yeah, you helping mommy, aren't you? Very good boy, you helping mommy. ต้นกล้าโตมากแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ยานีจะขุดทีละนิดนะคะ แล้วก็จะเอาไปปลูกทีละนิดทีละนิด ไม่อยากขุดมาทีเดียวแล้วก็ ปลูกไม่หมดนะคะ <laughs> ก็ยานีไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ เดี๋ยว ยานี หมดปุ๋ยแล้วค่ะ หมดปุ๋ย ขี้ไก่อัดเม็ดนะคะ กับปุ๋ยกับดูกปลา ปกติยานีจะใช้ปุ๋ยสองอย่างนี้นะคะ แต่ว่าพอดีว่าปุ๋ยยานีหมดเนาะ ยานีก็เลย ปลูกไปเลยค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวยานีค่อย รดน้ำปุ๋ย ทีหลังนะคะ ยานีจะใช้เป็น ปุ๋ย น้ำสกัดจาก สาหร่ายทะเลค่ะ ก็ใช้ดีเลยนะคะ โอเคเลยค่ะ ก็ยานีจะปลูกให้ รากเขาค่อนข้างที่จะ ลงลึกหน่อยนะคะ ให้ต้นเขาฝังดินลงไปลึกๆหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เห็นนะ ก็ยานีพยายาม ปลูกไม่ให้มันติดกันจนเกินไปนะคะ <laughs> อยากให้มันต้นใหญ่ๆงามๆเนาะ เราก็ต้อง ปลูกเนี่ยให้มันชิดติดกันจนเกินไปค่ะ นี่ค่ะ ยานีก็จะปลูกประมาณนี้นะ แล้วก็ยานีจะเว้น นี่ตรงนี้นะคะ2ต้นแล้วก็ด้านหลังนี่อีก3ต้นนะคะก็จะปลูกเฉียงกันไปมาแบบนี้นะคะเดี๋ยวค่ะ ยานีจะปลูกให้ดูให้เสร็จเลยนะคะ กล่องนี้แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวยานีก็จะ ขอตัว ปลูกต่อให้เสร็จค่ะ นี่นะคะ พยายามเลือกต้นใหญ่ๆเอาไว้ปลูกเอาไว้ด้วยกันนะ เวลาเก็บเกี่ยวเราก็จะได้เก็บเกี่ยวไปทีเดียวเลย แล้วเราก็จะได้เอากระถาง ปลูกอย่างอื่นอีกนะคะ นี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวยานีก็จะ รดน้ำให้เขานะคะ นี่ค่ะ ลึกอีก <laughs> นี่นะคะ แล้วก็ เลือกต้นใหญ่ๆมาอีกต้นนึง นี่ค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะยานีจะปลูก ให้ความห่างเขาประมาณนี้นะ เขาจะได้ต้นโตๆ เดี๋ยวที่เหลือยานีจะปลูกต่อนะคะทุกคน
ยานีปลูกเสร็จแล้วค่ะทุกคนคะน้าทั้งหมดที่ยานีปลูกวันนี้นะคะ ก็มีบนชั้นวางตรงกลางเนี่ยค่ะแล้วก็ชั้นวางด้านหลังนะคะแล้วก็ในกล่องโฟมด้วยค่ะ กล่องโฟมด้านหลังนู้นนะคะ แล้วก็ชั้นวางนี้ยานีปลูก ผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะยานีก็เพิ่งจะลงเมล็ดไปค่ะเมื่อกี้นะคะ ก็โอเคค่ะวันนี้ยานีขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเดี๋ยวเก็บคะน้าได้แล้วยานีจะพามาเก็บนะคะ